นี้อาตมาจะมาบอกเรื่องศีลคืออะไร ทำไมมนุษย์เราต้องถือศีล ศีลน่ะก็คือตัวเราเอง ถ้าเราผิดศีลเท่ากับเราผิดกับตัวเราเอง เราทำผิด ว่าทำผิดกับตัวเราเองเนี่ย คือสิ่งที่เรากระทำทุกทุกสิ่งเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย ที่เราทำผิดศีลเนี่ย ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันจะกลับเข้าหาตัวเราทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างข้อแรก ห้ามเบียดเบียนสัตว์ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ถึงเวลามันก็มีอย่างใดอย่างหนึ่ง มาเบียดเบียนชีวิตตัวเราอีกเหมือนกัน แล้วการเบียดเบียนเนี่ย มันจะไป ลด เรื่องศักดิ์เรื่องชั้น ถ้าเรายิ่งทำเยอะเรายิ่งเบียดเบียนเยอะ ศักดิ์เราก็ทำชั้นเราก็ทำ และชีวิตของเราเนี่ยจะอยู่กับการเบียดเบียนตลอด เราไปเบียดเบียนเขา เดี๋ยวมีมีอย่างใดอย่างหนึ่งแหละมาเบียดเบียนเรา มันจะไม่จบไม่สิ้น ก็นั่นแหละ เราไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เดี๋ยวถึงเวลา มีคนมาเบียดเบียนเราอีก เราไปพลัดพรากชีวิตของเขา ชีวิตสัตว์ ชีวิตผู้อื่น เดี๋ยวถึงเวลาชีวิตตัวเราเองต้องเจอกับการพลัดพรากเหมือนกันทุกอย่างเลย นั่นแหละก็คือศีล ก็สอง ลักขโมยของผู้อื่น ถ้าเราไปลักขโมยของผู้อื่น ก็ถึงเวลา ก็มีอย่างใดอย่างหนึ่ง มี สัตว์บ้างมนุษย์บ้าง อย่างใดอย่างหนึ่ง มาลักมามาขโมยของเราอีก มันเกิดมาจากการกระทำของเราทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นศีลก็คือตัวเราเอง ถ้าเราผิดศีล เวรกรรมเหล่านั้นแหละถึงเวลาจะจะกลับเข้าหาตัวเรา เราไปเบียดเบียนของผู้อื่น ถึงเวลา แม้กระทั่งหมาแมว มาขโมย ของของเราเนี่ย ก็นั่นแหละเกิดจากการไปกรรมเราเรากระทำมาก่อนทั้งสิ้น เพราะทีนี้ถ้าเหมือนเรากำลังเจออยู่แบบนั้นเนี่ยเราต้องปล่อยวางเออเนี่ยมันเป็นกรรมของเราที่เรากระทำไว้ วันเนี้ยมีมีหมามาขโมยของเรา นั่นแหละเราก็เคยทำไว้ถึงเวลา เขาก็มาขโมยของเราเกินเขาก็มาเบียดเบียนเราเกินนั่นก็คือการผิดศีล อ่าก็ก็สาม เหมือนผิดลูกผิดเมีย ก็ถึงเวลา เราทำให้ ลูกเมียเสียใจ ทุกอย่าง เวรกรรมนั้นจะกลับเข้าหาตัวเราหมด เราถึงเวลาเราก็เสียใจไม่อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ยกเว้นครับผมเราติดหนี้เราต้องใช้หนี้ เราผิดศีลเราก็ต้องเราก็ต้องเราต้องไปตามกรรมครับผมศีล ถ้าเราอยู่ในศีล ในธรรมเนี่ย ชีวิตเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเพราะเราลิขิตด้วยสิ่งดีๆครับผม สี่ <coughs> ข้อสี่ การ พูด พูดคำหยาบ อาตมาถามว่าคนที่พูดคำหยาบ อยู่อยู่ชั้นต่ำ พูดคำหยาบคิดหยาบ ขอโทษนะคลิปที่อาตมาลงอาตมาพูดเรื่องจริงทุกอย่าง ใช้วิจารณญาณในใช้วิจารณญาณในการรับชมเองนะ แต่พูดตรงๆจริงๆเลยจบ คนที่พูดคำหยาบเนี่ยก็ที่ จะ ถามญาติโยมว่าฉันจะสูงได้ไงก็คิดแต่เรื่องหยาบๆพูดหยาบ เท่าไรยิ่งดีเออยิ่งสะใจ คำพูดคำหยาบเนี่ยพูดโกหก ทุกอย่างเนี่ย มันจะไปตกเรื่องฉันเนี่ยก็เนี้ยก็สำคัญก็สำคัญเยอะ มันจะไปตกเรื่องฉัน แล้วทีเนี้ย คนเราพูดคำหยาบออกไปเนี่ย ก็ก็คิดดิว่าตัวเองอ่ะเออ อ่าสะใจแล้วไม่มีไม่มีใคร ที่สนุกเหมือนตัวเองแล้วตอนเนี้ย แต่เวรกรรมที่กลับกลับกลับเข้าหาตัวเราเอง ความความสนุกมันมันมันไม่จีรังหรอกความ ความสนุกใน คำหยาบ มันไม่สนุกหรอก มันสนุกตอนที่เราพูดนั่นแหละ แต่การกระทำที่เราได้คืนมัน อ่าสิ่งที่เราลิขิตตัวเองที่ที่มันกลับคืนมามันไม่สนุกเลยครับผม เวรกรรมที่เราเจอทุกวันนี่แหละก็นั่นแหละเราลิขิตด้วย ด้วยศีล เราผิดศีลก็เราผิดกับตัวเราเราต้องได้รับกรรมนั้นทุกอย่าง ก็ลองใช้ วิทยาในการรับชมเอาเองนะครับผมเพราะว่า อา อาตมาชี้แล้ว ท่านก็ต้องต้องต้องมองให้เห็นเส้นทางของท่านเองด้วยทุกอย่าง แล้ว เอ่อก็ก็ห้า ก็ห้านี่กิน กินเหล้านะเออเบียดเบียนตัวเองด้วย ด้วยเหล้าด้วยบุหรี่ทุกอย่าง ถ้าเรายังเบียดเบียนร่างร่างกายตัวเอง ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตตัวเราเนี่ย เหมือนการเงินการงานทุกอย่าง ทุกอย่างที่เข้ามาในตัวเราเนี่ยมันก็มาด้วยการเบียดเบียนหมด เราเบียดเบียนตัวเองเนี่ย ก็เดี๋ยวถึงเวลาก็มีคนมาเบียดเบียนเราทุกอย่างมันก็เนี่ยศีล ที่พระพุทธเจ้าได้ชี้ให้เห็นทุกอย่างมันก็คือชีวิตเราทั้งหมด เพราะทีนี้เราเราผิดตรงตรงใดตรงหนึ่งนะเท่ากับผิดตัวผิดกับตัวเองทั้งหมดการเบียดเบียนชีวิตตัวเอง แล้วก็อีกอย่าง อาตมาได้ทำสมาธิแล้วก็มีเทพเทวาหรือว่าอาตมาไม่รู้หรอก ก็บอกว่าไม่รู้ ก็ได้พาไปเห็น ถามว่านรกมีจริงหรือเปล่ามีจริงครับผมเขาเรียกว่า ภพ ภพก็คือเราไปตกอยู่ที่ภพไหน ภพคนที่จากไปแล้วภพคนที่ยังอยู่ ภพอาตมาก็เคยพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่ผ่านมา อาตมาได้ไปเห็นว่าอาตมานี่เมื่อก่อนเคยชอบเคยกินเบียร์ครับผม ตอนนั้นอายุ อาตมาก็ประมาณสิบเจ็ดปีความดันต่ำ ก็กินเบียร์หลังทีนี้พอกินเบียร์แล้วทีหลังก็กินตลอด กินคบหาสมาคมกินไปเรื่อยๆทีเนี้ยอาตมาก็ มีไม่รู้หงไหนได้ปาอาตมาไปให้เห็น ว่านั่นแหละ คนที่ทำอะไรไว้คนที่ตายไปแล้วก็ต้องไปชดใช้ เราทำอะไรไว้ตอนที่เรายังเป็นมนุษย์เนี่ย ทุกอย่างเลย พอเราตายไปเนี่ยกรรมนั้นจะกลับเข้าหาตัวเราทุกอย่าง เหมือนอาตมากินเบียร์เนี่ยตอนนั้นอาตมาได้ไปเห็น คนที่กินเหล้ากินเบียร์ ชั้นที่อาตมาอยู่ พอเวลาดวงอาทิตย์ลงจะอยู่ปกติ แต่เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นอีกภพนึงนะอาตมาพูด มันจะแสบร้อน แสบร้อนคือดวงอาทิตย์กำลังขึ้นก็เหมือนโดนก็เรียกว่าโดนไฟนรก พอดวงอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเผาเผาคอเผาไส้เผาเผาทุกอย่างเผาชีวิตเราเนี่ย มันจะเผาไหม้หมดเลย เพราะเราเคยกินเบียร์เบียร์ก็เข้าไปเบียดเท่ากับเบียดเบียนร่างกายตัวเองร่างกายตัวเองนี่บาปที่สุดแล้ว เราเบียดเบียนตัวเราเอง แล้วก็พอดวงอาทิตย์ขึ้นอ่ะมันจะเผา แล้วนั่นเนี่ยอาตมาก็เห็นว่าเขาจะทรมานอยู่งั้น ทรมานกับการกระทำของตัวเองทุกอย่าง จนหมดกรรม ในนรก จนหมดกรรม พอหมดกรรมแล้วก็ต้องมาเกิดมาอีกดวงจิตตกที่ไหน ก็ต้องไปเกิดที่นั่นอีก ทีเนี้ยนั่นแหละที่อาตมาได้เจอมาด้วยชีวิตจริงของอาตมาครับผม นั่นแหละจำเอาไว้เลยว่าชีวิตของเรา ตอนที่ยังเป็นอยู่เราทำอะไรไว้ทุกอย่าง พอเราตายไป เราต้องไปชดใช้ในนรกหมดนรกก็คือมันก็อีกอีกภพหนึ่ง พอดวงอาทิตย์ขึ้นอย่างที่บอกว่าเรา เจ็บมันก็เจ็บอยู่งั้นแหละเจ็บอยู่ตลอด หรือว่าบางคนที่เบียดเบียนตัวเองหรือว่าคนที่ผูกคอตาย ก็จะเจ็บอยู่งั้นตลอดนั่นบาปที่สุดแล้วครับผม คนที่ผูกคอตาย อีกหลายภพหลายชาติเลยมั้งอาตมาก็ รู้แค่ไหนก็บอกแค่นั้น แต่ว่าที่อาตมาได้ได้รู้ได้สัมผัสว่าคนที่เบียดเบียนตัวเองนี่บาปที่สุด แล้วก็นั่นแหละเวลาชดใช้กรรมเวลาตายไปต้องชดใช้กรรมกว่าจะหมดพอหมดแล้วก็ต้องมาเกิดใหม่ ก็อยู่อย่างนั้นแหละชีวิตคนเราไม่จบไม่สิ้นเพราะทีเนี้ย คนเราที่มีศีลแปดศีลที่เยอะกว่านั้น เพราะว่าคนที่ถือศีลแปดสามารถเข้าสู่นิพพานได้สาเหตุก็คือ คนที่ละจากทุกอย่าง นอนไม่นอนที่นุ่มไม่นอนที่สบายแล้ว ไม่ฟังโทรศัพท์ไม่ฟังวิทยุคือไม่ละจากเรื่องทุกอย่าง ละจากเรื่องทางเพศละไม่ปรารถนาอะไรสักอย่างเนี่ยชีวิตเนี้ย คือ ศีลก็ต่อไปก็ศีลแปดสามารถเข้าสู่นิพพานได้ กินวันละมื้อก็คือกินเพื่อร่างกายอยู่รอด ไม่ไปยึดติดกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ปล่อยวาง ไม่ปรารถนาอะไรสักอย่าง คำว่าไม่ปรารถนาอะไรสักอย่างแต่ว่ามันต้องควบควบคู่กับความเรียนรู้ต้องควบควบคุมอารมณ์ควบคุมทุกอย่าง เพราะทีนี้พอเราควบคุมความคิดให้อยู่กับปัจจุบัน ควบคุม การปรารถนาควบคุมการกลัว ควบคุมความโลภ ความอยากควบคุมทุกอย่างหมดแล้วก็ปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วหยุดการปรารถนาทุกอย่างนั่นแหละก็คือหนทางเข้าสู่นิพพานครับผม นั้นคลิปนี้ก็ ยาวไปสักนิดอาตมาก็ขอหยุดไว้แค่นี้นะครับผมอันไหนจริงไม่จริง ก็ ฟังฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็เอออาตมาก็ไม่ฝืนแต่นี่คือประสบการณ์จริงของอาตมาทุกอย่างอาตมาก็อยากจะ เล่าสู่กันฟังครับผมเผื่อเป็น อะไรที่แบบสอนเอ่อแนะนำกันได้ครับผมเผื่อมีอะไรดีๆครับผมที่เล่าสู่กันฟังนะอ่า นั้น ขอให้เจริญพรทุกท่านครับผม